สวัสดีกับรายการ Mr. Boss TV นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Mr. Boss วันนี้ก็จะมา cast เกมเศรษฐีนะฮะ เศรษฐีทีทีต่อไปวันต่อไปก็โรบอคอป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  มาเศรษฐีดีกว่า
แน่ใจนะ
ไอเด็กเถื่อน แป๊บนึงนะครับ ผมใส่หูฟังก่อน โอเค โอเย ได้แล้วครับ มาต่อกับเกม เด็กกระโปงกันเถอะ ไม่ต้องแปลกใจครับ เริ่มเปิดเพลง เงาของบอยปกรณ์ นี่ครับผมก็จะมารีวิวตัวของผมครับ มีแค่นี้ฮะ จะมากมายเกินไหน เห็นไหมครับสำเร็จแค่นิดเดียว อยากได้มาก เท่นะ มาไปเลยครับด่าน 10M ใครได้เล่นกับผมก็ถือว่าโชคดีนะฮะ อย่างว่าได้มาแคสเกมด้วยกันนะฮะ มาเลย
สวัสดีค่ะ
พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว เอ้า กดผิด KO กดผิดซะเลย เคไหมนึกว่าผมยังไม่จับไว้แต่ตอนแรกนะฮะ กูก็ต้องมาไล่กดอีกแล้ว โอ้ย ซื้อแล้วดีกว่า
เริ่มเกม
เดี๋ยวผมให้ ID ไลน์ใต้คลิปครับ
ก่อน เย้
นี่คนมันโหดน้อง
เต๋าเลย
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ตาฉันแล้ว
ไปครับ มาเปิดก่อนได้เปรียบ
10ตาฉันแล้ว7
มันเล่นด่านอะไรกันวะ ประเทศไทย
6ตาฉันแล้ว4
เยแต่บุรีรัมย์
7ตาฉันแล้ว ดับเบิล12
ได้รับเงิน 5M เลย
6
เอาลืมกดหลังนะครับ ไม่เป็นไรครับ คนที่ร่วมกับผมก็คือลิเวอร์พูลฮะ เยโอเย ได้มาแคสด้วย
8
โชคดีไป ถึงว่าก็บอกไปแล้ว โชคดีไป
ตาฉันแล้ว
ต่อไป นี่โคตรแม่น
ตาฉันแล้ว 9
เดี๋ยวไปตีบอลนะครับผมถนัดข้างซ้ายผมต้องเปิดไปข้างซ้าย ข้างขวาด้วยโอ้ย
แพ้แล้ว
ผมนึกว่าจะซ้ายขวาซ้ายนะฮะ
4
เอามาซื้อแหลกแล้วไงล่ะ ลืมไปเลย
เมืองถูกยึดไปแล้ว
ไม่เป็นไรไอ้น้อง
9
แต่ไม่เป็นไรครับยังไปยึดคืนได้
เมืองถูกยึดไปแล้ว 6
อย่างวะ ติดคุกเฉย
9ตาฉันแล้ว 9 5ตาฉันแล้ว 9ตาฉันแล้ว 4สล็อต
รับโบนัสโอ้โห มาเลยใครจะได้รับล่ะ
โดนทุกคน
ได้คนละ5โอ้ 1.5 ล้านนะฮะ
7ตาฉันแล้ว 6
แต่ไม่เป็นไรครับมันซื้ออะไรไปซื้อต่อได้นะฮะ เกมเนี้ยเล่นฉลาดไว้ก่อน ถึงจะรอดตายครับ
9
ทำไมมันเหลือหลายจุดที่มันต้องซื้อให้มันได้ปะ ตีเมืองกูจัดให้ ตีเมืองเหรอ ตีเกาะดีกว่า เอ้านึกว่ามันไม่ใช่การ์ดอันนั้น
7
ไหนได้มันไม่ได้ใช้การ์ดนางฟ้านี่หว่า นึกว่าทุกคนเขาเตรียมพร้อมกันหมด มึงคนเดียวไม่เตรียมพร้อม เนี่ยโหดกว่าเว้ย ไม่ซื้อ เอาแพ้ what the fucker โอ้ยเปิดมาก็กากแล้ว what the fuck shit bitch
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรครับตาหน้ายังมี เฮ้ยได้ไปตีบวกแล้วเว้ย เอาใช้ผงก็ได้ กดใช้เล่นครับ ใช้ ไม่ใช่ยูรานี่หว่า ตัวเฮียนี่ก็14เหมือนเดิม ถ้าเอาไม่เอาไม่เอา ยูรา ตอนนี้มันก็เป็น1เหมือนเดิมเอาดอง ถ้าจบไปแล้วก็ไปต่อกับเกมอะไรดีนอ
เฟดดี้
ไม่ใช่เฟดดี้เนาะ
เทมลันออส
ไม่ใช่โร
กอง
โบคอปเนาะโรโบคอป ทำไมเขียนว่าอัปเดต the game เนี่ย Show Internet Computation
หน้าตลก
เหมือนมันอัปเดตนะฮะ ได้แล้วครับ ได้เล่นแล้ว เพิ่งโหลดมาใหม่วันนี้นะฮะ ลบโหลดใหม่ ลบโหลดใหม่ หลายรอบเลยนะ มาครับ เราก็มาเรียนรู้กับเกมนี้กันเลย บังคับ เล็งยิง อ๋อ กดค้างเพื่อเล็งยิง โอเค ยิงอีก อ๋อ กดซ้ายกดขวาเนี่ยคือ ย้ายตำแหน่งยิงนะฮะ มา ไหนๆก็เดินมาแล้ว ตุ้ม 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 มาร์คหัว
Thank you for your cooperation.
ผมต่อให้อีกภารกิจหนึ่งฮะ อันนี้คือภารกิจพิเศษไม่เกี่ยวเลยนะฮะ เอาต่อให้อีกภารกิจหนึ่งนะฮะ Level up แล้ว SMGS โอ้ต้องมาซื้อ SMG ด้วย มาครับ แถมให้ภารกิจหนึ่งครับ ยิง ทางระเบิดดีกว่า สโลแล้ว สโลยิง ทำไมมันย้ายตำแหน่งกันวะ เรียกมา เอาก็โอเค โอเค ไปเดินเดินเดิน โรโบคอปมันยิงเป็นหุ่นอยู่เนี่ย มาร์คหัวไว้ อ๋อ มันเขียนว่าจำลองตำแหน่งนะฮะ ให้จำลอง ตำแหน่งการยิง อะไรประมาณนี้ อุ้ยเชี่ยเจ็บว่ะโหแม่งยิงแรงมาก บวกไหมล่ะ ภารกิจเสร็จสิ้น เสร็จสมบูรณ์เนาะ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ อัปเกรดปืน ให้มันแถมเข้าไปครับภารกิจเนี่ย แถมให้ภารกิจสุดท้ายก็ได้ครับ โรโบคอปเป็นเกมที่ทุกคนต้องชอบอยู่แล้ว เกม robot เนาะ ใครไม่ชอบก็บ้า ขนาดผมยังชอบเลยเนี่ย ถึงจะใช้โทรศัพท์2เครื่องก็เหอะนะ แต่เครื่องนึงเอาไว้ใช้เล่นโรโบคอปอีกอันหนึ่งนะครับ อีกรหัสหนึ่ง อ๋อเล็งหัว รีบเล่นรีบเล่น จะทันท่านผู้ชมไหมเนี่ย ยัดให้3ลูก เร็วๆต้องรีบทำ ถึงด่านสุดท้ายแล้ว ถึงตำแหน่งสุดท้ายแล้ว อ๋อไอเดอะคลิกอะไรเนี่ยเราต้องรีบฆ่ามันนะฮะ
เพื่อน
หามาร์ค
เอเวนซ่าเวีย
เฮ้ยหลบหลบหลบ หลบกระสุน ยิงเรียบร้อยครับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ Mission Complex นะครับอันนี้โดนกากบาทไปเรียบร้อยครับ อะไรเนี่ย ให้ดูรับของเนี่ย เหมือนมาให้รับของอะครับ Cooking for อะไรไม่รู้ มากูได้รับรางวัลรับเลย Pay now อัปเกรด มีเงินเก็บไว้ก่อนครับ นะครับ ไป ดูอาวุธอื่นๆกัน ตัวนี้ พลังงาน 200 กว่า โอเค เดี๋ยวเราเก็บซื้อปืนนั้นกัน โอ้ มีแต่ปืนยอดๆไป ก็ขอจบคลิปกับการรีวิว โรโบคอป และก็เกม เศรษฐีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ